ดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ครับ ผมก็มีพระ ประเภทที่ว่า ก็คงจะไม่ใหม่แล้วก็ไม่เก่าจนเกินไปนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นพระใหม่ที่มีความนิยมสูงนะครับมีความนิยมสูง เป็นหลวงพ่อเงินครับเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับแต่ การได้ผ่านพิธีการปลุกเสกที่วัด คงคารามจังหวัดพิจิตรนะครับรุ่นฟ้าคำรณนะครับ รุ่นฟ้าคำรณนะครับ ซึ่งมีการสร้างและปลุกเสกกันอยู่ในปี 2534 นะครับ โดยการสร้างด้วยเนื้อเนี่ย หล่อด้วยระฆังแล้วก็หล่อแบบโบราณ เดี๋ยวเรามา ชมความละเอียดกันว่าหล่อแบบโบราณเขาหล่อกันยังไง นะครับ สร้างด้วยเนื้อระฆังนะครับใต้ฐานเนี่ยจะมีโค้ด อยู่ เป็นโค้ด ย่อวัดคงคารามนะครับ เพราะเนื้อระฆังเนี่ยมันจะแข็งออกค่อนข้างจะลำบากนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าความงาม ความเข้มขลังของพิธีเนี่ย เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำ ต่อๆกันนะให้ทุกคนนะครับ นำไปบูชาได้นะครับนำไปบูชารับรองไม่ผิดหวังนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่า ครับ นี่แหละครับ คือหลวงพ่อเงิน รุ่น ฟ้าคำรณนะครับ ซึ่งเป็นพระหล่อลักษณะออกโบราณนะครับ ก็จะสังเกตง่ายๆก็จะเห็นคาดที่เบ้าเห็นไหมครับที่เกาะติดแน่นอยู่ตามร่องตามหลืบนะครับ แล้วก็จะ เป็นลักษณะออก เป็นสีออกดำๆเลยนะครับเป็นสีดำๆเลยครับนี่คือคราบเบ้านะครับคราบเบ้านี่จะล้างไม่ออกนะครับ จะล้างไม่ออกนะครับ ใต้ฐานมีโค้ดนะครับ34ย่อ คอควายเราเรือนะครับก็ ย่อมาจากวัดคงคารามนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานแต่รุ่นนี้ สร้างที่วัดคงคารามจังหวัดพิจิตรนะครับ ซึ่งมีการสร้างอยู่ในปี 2534 นะครับเป็นพระอีกองค์หนึ่งครับที่น่าใช้มากๆเลยนะครับ สวยงามน่าใช้มากๆและพิธีการก็ดีศักดิ์สิทธิ์นะครับ เด่นทั้งด้าน คงกระพันนะครับเมตตาและมหาอุดนะครับเนี่ย นะครับเป็นพระหล่อโบราณนะครับ หล่อแบบโบราณเขาเรียกว่าหล่อแบบ หุ่นเทียนนะครับหล่อแบบหุ่นเทียน วิธีการดูก็คือ ถ้าหล่อแบบโบราณเนี่ย พระทุกองค์เนี่ยนะครับ ถ้าเอามาจี้จุดตำหนิเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นหล่อองค์ใครองค์มันนะครับหล่อองค์ใครองค์มันเขาเรียกว่าหล่อแบบหุ่นเทียนนะครับ ถ้าเหมือนกันไม่องค์ใดองค์หนึ่งก็คือต้องปลอมนะครับหรือไม่ก็ปลอมทั้งคู่นะครับ นี่ครับ หลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำลนเนี่ยให้เขาจะมีจุดที่เห็นได้ว่าคือตัวอุเนี่ยเขาจะกลับหัวกลับลงเห็นไหมครับตัวอุเนี่ยหัวเขาจะกลับลงเนี่ย เขาเรียกว่ารุ่นฟ้าคำลนนะครับเนี่ย สวยงามครับน่าใช้นะครับสวยงามน่าใช้นะครับ แล้วก็ดูแล้วก็พระก็จะมีอนาคตนะครับอนาคตไปไกลนะครับอนาคตไปไกล ปัจจุบันก็ พอหาได้นะครับหาได้แต่ก็ ไม่ได้ง่ายๆนะครับก็หาได้แหละแต่ก็ไม่ง่ายนะครับส่วนราคาก็แตะต้องได้ก็เล่นกันอยู่หลักพันในสภาพที่สวยๆนะครับสวยๆก็หลักพันแล้วก็หลายๆพันเนี่ยนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานหรือว่าหลวงพ่อเงินวัดคงคารามเนี่ยครับ รุ่นนี้เขาใช้ เนื้อระฆังนะครับมาหล่อ ปนกับเนื้อพระ โลหะ หรือว่าเนื้อพระ ประธาน พระบูชาอะไรต่างๆนะครับที่เขา ขุดพบได้ใต้ฐานน่ะ ใต้ฐานของพระประธานเนี่ย เอามาหลอมรวมกัน รวมถึง พระหักเก่าๆ ของรุ่นเก่าที่ทันหลวงพ่อเงินด้วยที่เขาเป็นทองเหลืองอะไรที่ยังเหลือเศษเสี้ยวอยู่เนี่ยเขาจะเอามาหล่อหลอมรวมกันนะครับในรุ่นนี้ ที่มาที่ไปของคำว่าฟ้าคำลนก็เพราะว่าตอนที่เขาปลุกเสกกันเนี่ยนะครับ ในท้องฟ้าที่สว่างสดใส พอเขาทำพิธีปลุกเสกหรือว่ามีพิธีพราหมณ์เสร็จทำพิธีปลุกเสกเสร็จ อยู่ๆก็ท้องฟ้าก็มืด ไปทั่ว บริเวณนั้นนะครับแล้วก็มีฟ้าร้องฟ้าผ่าลงมานะครับ เขาเลยเรียกรุ่นนี้ว่ารุ่นฟ้าคำลนนะครับเนี่ย รุ่นฟ้าคำลนนะครับ สวยงามครับสวยงามแล้วก็ดูมีเสน่ห์นะครับมีเสน่ห์มิติดีนะครับเสน่ห์มิติดีนะครับเนี่ยรุ่นนี้นะครับ สวยนะครับผมแนะนำให้อีกหนึ่งคนให้ FC นะครับว่า รุ่นนี้ นะครับ น่าเก็บสะสมมากๆนะครับหลวงพ่อเงินเนี่ยนะครับรุ่นนี้นะครับ น่าเก็บสะสมนะครับ ถ้าเจอในช่วงนี้ราคายังไม่สูงเท่าไหร่ก็นะครับ ซื้อได้ก็ซื้อเลยนะครับซื้อได้ซื้อเลยเนี่ยนะครับช่วงนี้ราคายังไม่พุ่งเท่าไหร่ก็อยู่กับประมาณ หลักพันต้นๆนะครับ ในตามสภาพนะครับหลักพันต้นๆก็สูงสุดก็ไม่เกิน 4,000 ถึง 5,000 นะครับ อันนี้อยู่ที่ตามสภาพนะครับตามสภาพสวยๆนะครับ สวยๆในเวลานี้นะครับ นะครับ สวยครับสวยงามมีเสน่ห์นะครับมีเสน่ห์มีเมตตามีเสน่ห์ มีคลาสสิกมันคลาสสิกดีนะครับผมดูแล้วมันคลาสสิกดีน่าใช้นะครับ เลี่ยม ให้สวยๆนะครับ ขึ้นคอได้เลยนะครับขึ้นคอได้เลย นะครับ นี่ครับหลวงพ่อเงินนะครับ วัด บางคลานนะครับวัดบางคลานแต่ ออกที่วัดคงคารามก็จังหวัดพิจิตรนะครับอยู่ใกล้กันนะครับ ถ้าเป็นจังหวัดพิจิตรในส่วนมากก็จะเป็นหลวงพ่อเงินขึ้นชื่อนะครับแต่ถ้าเป็นสายใต้ก็ต้องเป็นหลวงปู่ทวดใช่ไหมครับ ถ้านครสวรรค์ก็ต้องไปหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ก็เป็นสายไปอยู่เป็นสายนะครับ นครสวรรค์เนี่ยก็จะมีหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อพรหมนี่ครับ หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อพรหมนี่เป็นหลัก ตอนนี้นะครับแต่ถ้าไปพิจิตรเนี่ยนะครับจะต้องถึงหลวงพ่อเงินเลยนะครับนี่หลวงพ่อเงิน องค์นี้สวยงามมากครับผมขอแนะนำนะครับ แนะนำเพื่อนๆนะครับ ถ้า เจอที่ไหนก็ เก็บได้เก็บเลยนะครับซื้อได้ซื้อเลยนะครับนี่ครับ นะครับซื้อได้ซื้อเลยนะครับสวยงามครับ ครับคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำครับเป็นคลิปแนะนำนะครับก็เป็นเกร็ด ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ